แครี่ตัวไหนจะวิ่งไวที่สุดใน ROV ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก ROV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้ผมก็จะออกไอเทมที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับแครี่ทุกตัวเลยครับ เปิดแครี่ตัวแรกมากับลุงโมเลนนั่นเองครับ สกิลหนึ่งนี่วิ่งเร็วมากเลย ลุงโมเลนก็ทำเวลาไปที่ 20.08 วินาทีครับ และมาต่อกันที่เทลอานาดครับ อนาถจริงๆครับ ไม่มีสกิลช่วยเคลื่อนที่เลย
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
เทลก็ทำเวลาไปที่ 20.30 วินาทีครับ และมาต่อกันที่เซริก้าครับ เซริก้าก็มีสกิลหนึ่งวิ่งไวเหมือนลุงโมเลนเลย เซริก้าก็ทำเวลาไปที่ 19.49 วินาทีครับ มาต่อกันที่เฟนิกซ์น้องจิ้งจอก เอ้ย น้องกระรอก ใช่ป่าวะ เฟนิกซ์ก็ทำเวลาไปที่ 19.45 วินาทีครับ และมาต่อกันที่ลาวิลครับ ตัวละครที่พูดมาก มาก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 
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ลาวิลก็ทำเวลาไปที่ 20.22 วินาทีครับ มาต่อกันที่พ่อหนุ่มเทสดีเอรันดอร์ครับ
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เอรันดอร์ก็ทำเวลาไปที่ 18.18 วินาทีครับ และมาต่อกันที่ Elsu ครับ ผมก็จะวิ่งไถกำแพงไปเรื่อยๆครับ
Lining up the perfect shot.
Elsu ก็ทำเวลาไปที่ 19.08 วินาทีครับ และมาต่อกันที่น้องวิปครับ น้องวิปก็จะมี skill 1พุ่งได้ครับ น้องวิปก็ทำเวลาไปที่ 20.01 วินาทีครับ มาต่อกันที่โจ๊กหมู เอ้ย โจ๊กเกอร์ครับ
Oh, I'm beautifully sane.
โจ๊กเกอร์ก็ทำเวลาไปที่ 20.16 วินาทีครับ และมาต่อกันที่นินจาท่าวิ่งนารูโตะครับ เราจะวิ่งเข้าพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ Lindis ก็ทำเวลาไปที่ 18.18 วินาทีครับ และมาต่อกันที่พี่ต่ายป่าโมกหรือว่า Slimz นั่นเองครับ Slimz ก็ทำเวลาไปที่ 18.38 วินาทีครับ และมาต่อกันที่น้องทอนครับ พ่อหนุ่มใส่แว่นเหมือนโนบิตะ
One bullet, two blasts!
ทอนก็ทำเวลาไปที่ 19.27 วินาทีครับ มาต่อกันที่แม่สาวเกตลิงคาเฟนี่ครับ คาเฟนี่ก็ทำเวลาไปที่ 20.25 วินาทีครับ มาต่อกันที่ลูกพี่ Yorn ครับ ตัวละครขาตายที่ไม่มี skill เคลื่อนที่เลย
I'll give you a head start.
Yorn ก็ทำเวลาไปที่ 20.34 วินาทีครับ และตัวขาตายอีกตัวหนึ่งก็ตามมาติดๆเลยครับ แวนนั่นเอง
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
แวนก็ทำเวลาไปเท่ากับ Yorn เลยครับ และมาต่อกันที่ไฮยาเตะกับระบำผีตาโขนของเขา
สักวันข้าจะปลิดชีพพวกมัน
ไฮยาเตะก็ทำเวลาไปที่ 19.08 วินาทีครับ และตัวสุดท้ายของสายแครี่ก็คือ Violet นั่นเองครับ
Love is felt, not seen.
Violet ก็ ทำเวลาไป
I am one with this world.
ที่ 20.03 วินาทีครับ และนี่คือ 3 อันดับแครี่ที่วิ่งไวที่สุดครับ และใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าข้าวไก่อบด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ